สำหรับใครที่มีปัญหาด้านสายตา อยากตรวจวัดสายตา หรือกำลังมองหาแว่นตาใหม่ ที่ถูกใจทั้งคุณภาพและความเหมาะสมกับรูปหน้า วันนี้เรามีร้านแว่นตาที่ตอบโจทย์ลูกค้ามาฝากกันค่ะ นั่นก็คือ ร้านหมอแว่นตา สาขาข้างโรงพยาบาลสมุทรสาคร เข้ามาที่นี่ก็จะได้รับบริการครบจบทุกความต้องการ ทั้งบริการตรวจวัดสายตาด้วยระบบคอมพิวเตอร์ และเครื่องมือที่ทันสมัย อ่านค่าสายตาได้อย่างแม่นยำ พร้อมตัดแว่นที่รอรับได้ทันที ในราคาที่ไม่ต้องลังเลใจและคุณภาพแบบเน้นๆ
ที่นี่นะคะมีเจ้าหน้าที่ตรวจวัดสายตาค่ะดูแลโดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านสายตามากกว่า 20 ปีเลย ของเรานะคะจะออกแบบการวัดสายตา มีทั้งการวัดด้วยเครื่อง AR คอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุด แล้วก็เราจะทดสอบความสบายตาด้วยเครื่อง Phoropter อีกทีหนึ่งเพื่อความคมชัดความสบายตาให้กับลูกค้าทุกท่านค่ะ
หมอแว่นตาสาขาข้างโรงพยาบาลสมุทรสาครจัดโปรโมชั่นดีๆ แบบต่อเนื่อง ซึ่งตอนนี้เพียงแค่จ่าย 1 ใบเทามีทอน พร้อมกับเลนส์ออโต้บลูและยังเลือกกรอบแว่นได้หลายรูปแบบด้วย
หมอแว่นตาสาขาสมุทรสาครนะคะ มีโปรโมชั่นสุดเด็ดแล้วก็ดีลครั้งใหญ่มาเลยนะคะ เป็นกรอบแว่นของไทเทเนียม เป็นแบรนด์ของรีสปอร์ตแล้วก็มีความแบบบางเบาแล้วก็ใส่สบาย โปรโมชั่นอยู่ที่ 990 บาท ไม่เพียงเท่านั้นคุณจะได้ทั้งเป็นเลนส์บลูป้องกันแสงสีฟ้าจากจอคอม แล้วก็พวกโทรศัพท์มือถือ สามารถป้องกันแสงที่ทำลายจอประสาทตาได้ ส่วนคิวถัดไปนะคะจะเป็นของกรอบแว่นเป็นกู๊ดลักนะคะ เป็นเนื้อวัสดุดีไทเทเนียมเหมือนกัน ยืดหยุ่นได้เยอะนะคะ รุ่นนี้ก็เหมาะสำหรับกลุ่มคนที่อยากได้แว่นที่ออกแนวแฟชั่นหน่อย แล้วก็อยากได้แว่นที่แบบดู สุขุมนุ่มลึกตัวนี้ก็จะกรอบตอบโจทย์ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นกรอบแว่นของเซียร่านะคะ เป็นแบรนด์นำเข้าจากเกาหลีเลย เนื้อวัสดุเป็นไทเทเนียมออกแบบมาโดยเฉพาะเลยสำหรับคนที่ ต้องการแว่นที่ใส่ตลอดทั้งวัน แล้วก็อยากได้แว่นที่ไม่กดจมูกตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้เลยค่ะ ส่วนรุ่นนี้นะคะเป็นของกรอบแว่นสปิริตเลย ที่รุ่นนี้นะคะหมอแว่นตาขายดีมากๆ ตัวนี้นะคะยืดหยุ่นได้เยอะนะคะ สามารถบิดงอได้ด้วยค่ะ ใส่ได้นานแล้วก็น้ำหนักเบาใส่สบายด้วยค่ะ
หมอแว่นตาสาขาข้างโรงพยาบาลสมุทรสาคร พร้อมดูแลสายตาให้กับทุกท่าน ทุกกลุ่ม ทั้งบุคลากร นักเรียน ประชาชนทั่วไป หากมีปัญหาด้านสายตาหรืออยากดูแลดวงตา ให้สุขภาพดีป้องกันดวงตาถูกทำลายจากแสงคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ ก็สามารถเข้ามาปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญด้านสายตาที่มีประสบการณ์มากกว่า 20 ปีได้ ที่หมอแว่นตาสาขาข้างโรงพยาบาลสมุทรสาคร เปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 19:30 น.โทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 064 936 2242
ค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสายตาแล้วก็อยากวัดสายตานะคะ สามารถเข้ามาตรวจเช็ควัดสายตาฟรีได้ที่ร้านหมอแว่นตาข้างโรงพยาบาลสมุทรสาคร หรือสามารถโทรติดต่อได้ที่ 064 936 2242 นะคะ